น้ำหนักพี่ขึ้นหกโลเลยบอก
ถามอิหยังกันก่อ
ฮะ
ถามอิหยังกันก่อ
เที่ยวหมาก
อัน
สองสาว
อีบอก
ถามเที่ยวมาเพิ่นว่าเลยว่า แม่ว่าเพิ่นสิลงทุนมาหลายบ่พ่อเฒ่า
<laughs>
แต่ว่าย่ายน่ะซ้ำๆเนาะหนาก็ใสดี
ลงทุนมาหลายหมื่นแล้วเลยว่าจัง
ถามเบิ่งกันเที่ยวได้บ่นั่นน่ะ
อัน
ได้ยินกันบ่
อันจะเที่ยวอยู่ที่การหาหมาหาปู
<laughs> ขี้ข้านหา
เที่ยวว่าเด้อนี่
ฮะ
เที่ยวว่าเด้อนี่
เคี้ยว
ได้ยินอยู่เด้
อันนี้ยินอยู่เด้
ฮะเป็นบางกำ
สิไปอันอันอันฟักแกเออสิ
จำนักลบอะไร
สิไปฟักกันแจ้งคุณมาให้
ชื่ออะไรอ่ะเพื่อน
นักรบไปตัดขนมา
เออเพื่อนว่าเอ้าหมาซุปเปอร์ตัวไหนนักรบ
เออ ผู้สาวเว้ากันพี่น้อง
อืม
ผู้สาวซ้ำหน่อย
อืม ผู้สาวพอกัน
อันนี้ยายฟี่ อันนั้นยายแตว ผู้สาวมาหากัน
อืมผู้จำมาหากัน
ตำหมากเกี่ยวสู้กันแล้ว
อย่าไปลงโซเชียลนะดังนะ
ของยังพูนก็มีเลยล่ะ
ฮะ
โอ้คน
สิเจ้าว่าทำ
อืม
สิเจ้าว่าทำให้นี่
หืม
เจ้าว่าจะทำให้อยู่นี่
ว้าเกี่ยวนะ
เคี้ยว
เกี่ยวนะ เกี่ยวเนี่ยมันมาสับ
เป็นมาหากันครับพี่น้อง จักจักปีเราถึงบ่ได้มาหากันยาย
อัน
เอ้า
กูโดน
เที่ยวตะบักหมาก
สิโดนอยู่ไส
บ่โดนตี
บ่แล้ว
ตี
เนาะ นกบ่โดนเด้เนาะนี่เฮามาเนาะ
ไม่รู้
เอาอีกแล้ว
จำจำไม่ได้เนาะ โดนอยู่สี่หาเดือน
ไม่ต้องแม่แม่
เกือบปีพุ่นละ
เออเจ็บปี
เก็บถึงปีอยู่
เออ เออตำหมากสู้กันเด้อพี่น้องนั่น
โดนดูกับปีอะ
อย่าว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อเพิ่นบ่ได้หยอกไฮโลเด้
เอากระทะเอากระทะออกก็ดู
<laughs> เอาสู้กันเคี่ยวเด้อ <laughs> บ่ได้ยินเด้อนั่น
ยาย ไม่ได้ยิน